อ๋อพี่พี่เอา power bank พี่ออยพี่ขอ power bank ในกระเป๋าหน่อย
ว้ายเนี่ยของจริง เมื่อกี้
สีสีฟ้าสีฟ้า เออ thank you โปรเหลือสี่สามเก้าศูนย์พี่
สอบที่ห้า
กระสอบที่ห้าค่ะใครจะเอาสอบนี้พิมพ์ชื่อเล่นตามด้วยรับรีวิวมานะ
นี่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 
โอ้โห ขอซดหน่อยได้ไหม
นี่นี่นี่โหเนี่ยของจริง
อุ้ย
ไซส์ดีด้วย
สมบูรณ์มาก
เบลเยียม
ขอซดหน่อยขอซดหน่อยชับบัตรละ
สวยมากเลย
โปเหลือสี่สามเก้าศูนย์นะ
เดี๋ยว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 
นี่มีชื่อพร้อมเลยนะอุ้ยสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
เบลเยียม ลายฐานเบลเยียม
ชื่อเล่นชื่อเล่นพี่ตามด้วยรับรีวิวมาเลยจากก้อนนี้
นี่
น่ะ
นู่นเกาอีกนู่นกระเป๋าไอ้นู่นไอ้รถถังรถถังส่งรถถัง เอาตัวนี้ก่อน
โอ้
นี่ถ้าคนที่เล่นเขาเห็นเขารู้เลยนะ
ลายนี้นะ อ๋อ พี่ดำยกก่อนยกขาไว้ก่อน ได้ยินไม่ชัด พี่ฟิล์มอ่ะพี่ฟิล์มเอาไมค์ตัวนั้นไหมพี่ ได้ยินไม่ชัด อ่าพี่หนูเปลี่ยนไมค์ละ หนูเปลี่ยนไมค์แล้วได้ยินชัดไหม ตัวนี้ จิ๊กซอว์ เบลเยียมใช่ไหม
เบลเยียม
จิ๊กซอว์
เป็นลายกองทัพเบลเยียมตั้งแต่ปลายทศวรรษหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะแก เออจนถึงช่วงปีสองพันนะ
ลายวินเทจ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นอ่าตัวนี้ยืนยันว่าเป็นของแท้จากกองทัพเบลเยียมนะคะเพราะว่าเขามี
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อ่าอันเนี้ย เป็นชื่อปะหรือว่าเป็นอะไร
เบลเยียมชื่อ
เบลเยียมเออนะคะ Belgium Army Jigsaw Camo Jacket หนึ่งในลายวินเทจที่ขึ้นชื่อ
เนี่ย
เออหนึ่งในลายวินเทจที่ขึ้นชื่อ
ลาย ลายที่มันสูสีกับไทเกอร์ก็ลายนี้หรอ
เออในเรื่องของความจัดจ้านค่ะแล้วก็หายากในตลาดสะสม อืม ใช่ชื่อเล่นชื่อเล่นตามด้วย รับรีวิวค่ะ
เพราะลายมันสูสีกับลายไทเกอร์เลยนะหายากพอๆกัน
อ่ะ
ไปรับไปรับ
พี่สถิตนะคะแคปค่ะพี่หา
แคบแคบ
แคปแคปแคปอันนี้เลยพี่พี่สถิตแคปเสร็จแล้วบอกหนูนะ
อยากจะบอกมันมีกระสอบกันเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้ว
พี่ออยดูอันนี้ให้พี่หน่อยลูกค้าบอกไม่ได้ยินอ่ะ
แคปยังแคปยัง
ใช่ใช่
หนึ่งสองสาม
พี่พี่สถิตแคปแล้วบอกหนูหน่อยนะพี่ฟ้า เปิดขนาดนี้จะเอาเงินไหนมา F เนี่ย
แคปยังแคปยัง
เออ
มีใครจะดูหรือไม่มีเด็ดอีกไง
พี่พี่สถิตแคปแล้วบอกหนูนะ เออพี่ปลาสี่สามเก้าศูนย์จ้าโปรสี่สามเก้าศูนย์พี่จ๋าปกติหกใบเทาค่ะ
แคปเจอร์
แคปยังแขนจะแขนจะหลุดแล้ว
เอออ่ะพี่สถิตทักข้อความหาหนูนะ ชัดยัง โอเคพี่พี่สถิตไข่ยกก้อนจ้ะพี่
ไม่ ยกก้อน
นี่ไม่ธรรมดานะตัวนี้
ข้อความหาหนูนะ อืม อืม
ไม่มีลายทะเลทรายอยู่กระสอบหนึ่งเมื่อกี้
ใครอยากดูอีกไหม เออ
มีใครจะดูไหม
ใครอยากดูอีกไหม ข้าวเที่ยงไม่กินแล้วเนี่ยเออเหลืออีกสิบห้านาทีจะเที่ยงได้อีกก้อนหนึ่งนะ
นี่มาอีกแล้ว
ของดี
ของดีอีกแล้ว
ค้างเหรอ พี่ฟิล์มดูของพี่ฟิล์มหน่อยซิค้างหรือเปล่า
เนี่ยของดี ต่อต่อเหรอ
เออ
ของดีมาอีกแล้วเนี่ย
เครื่องพี่ออยไปแล้วน่ะเดี้ยงแล้วน่ะ ทหารป่าไม้ล้วนไม่มีค่ะพี่
มีกระดุมก่อนมีกระดุม
หาลายนี้อยู่หนูขายยกก้อนจ้ะพี่
ก็ชัดนี่
ฮะ
ชัด
ชัดใช่ไหมโอเค
ที่อะไรเนี่ยเดี๋ยว ยกกระสอบอีก
ทันไหม อ๋อก้อนนี้มีลูกค้ารับไปแล้วจ้ะต้องเป็นก้อนใหม่นะอยากดูก้อนใหม่นะหนูมีเวลาอีกสิบห้านาทีก่อนพักเบรกก่อนเบรกกินข้าวใครจะเอาบอกหนูเลยเดี๋ยวหนูเอามาเปิดให้ก้อนหนึ่ง
มีอีกมุ้ยมีอีกมุ้ย มีอีกไหม เนี่ยลายอะไรไม่รู้
เราเริ่มศึกษาไงเมื่อก่อนแค่ยกยกให้ลูกค้าดูแต่นี้เริ่มศึกษาแล้ว
นี่ลายเนี่ย
เดี๋ยวหนูทักไปนะคะพี่ค่ะหนูทักไป
มีไหมไหมเดี๋ยวไปดูให้
ดูมีค่ะจะดูอ่ะ
ดูไหม
ดู ขอดูอ่ะ
ยกไปช้าๆนะ
อ่ะสี่ดูแล้วนะ
นี่เห็นแวบๆเดิม
แล้วคือมันอยู่ข้างล่างพี่รู้เปล่ามันอยู่ข้างล่างแล้วพอเวลาจะเอาออกมานะมันต้องคือมันต้องจัดกระสอบไงมันต้องเอาอะไรนะลูสเลอร์ที่อยู่ด้านบนอ่ะออกก่อน กระสอบลูสเลอร์แล้วต้องค่อยกระเดิบกระเดิบกระเดิบแล้วถึงจะเอาออกมา
นี่
เพราะว่า Euro Army อยู่ด้านล่างสุดเลยแล้วก็ลูสเลอร์กับแรงเลอร์ซ้อนอยู่ข้างบนค่ะ
คนยกแข็งแรงไม่เป็นไรหรอก
สินค้าราคาโปรไม่รวมค่าส่งนะ
ตัวนี้ก็เก่านะเนี่ย อะไรเก้าหกศูนย์
พี่ฟิล์มยกไปเรื่อยๆนะ
เนี่ยป้ายเก่า หนึ่งเก้าแปดเก้า
พี่ชาร์จแบต พี่ชาร์จแบตไอ้นี่แป๊บหนึ่งแล้วก็
หนึ่งเก้าแปดเก้า
ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวขอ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  มาแบตพี่ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ เออ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ศึกษาหาความรู้ใส่หัวเยอะๆแค่ไป อ่า น่าละ ก้อนใหม่ จี สองหก เท่ากับจำนวนนะ ถ้าพี่ๆอยากให้รีดพี่บอกได้นะคะค่ารีดกระสอบละสามร้อยนะ ลายไหนแล้วเมื่อกี้ลายนี้ใช่ปะ
อันเนี้ย
พี่ฟิล์มยกเท้าไป ตัวนี้เป็นทหารสี่พื้น เป็นเสื้อภาคสนาม
ภาคสนาม
อืม เป็นเสื้อยูนิฟอร์มทหารภาคสนามในโซนยุโรปนะคะใช้ใส่ในพื้นที่ที่เป็นอากาศร้อนนะคะ Hot Weather Fly Shirt นะคะ Military Hot เออเอาเป็นย่อๆย่อๆคือ โอ ดี แล้วกันเนาะเออ เป็นสีพื้นมาตรฐานกองทัพนะคะโอเค อ่ะแล้วนี้ลายนี้เราถ่ายแล้วใช่ปะ
ถ่ายยัง
จำไม่ได้แล้วลายนี้จะลายนี้จำได้ไหม
ตอนนั้นยังไม่ถ่าย
ยังใช่
นี่ทหารอังกฤษ
เออเยอะจัด
อันนี้ทหารอังกฤษ
ไอ้พอรูเลอร์มันอยู่ข้างบนไง แล้วอันนี้มันอยู่ด้านล่างไง
มี
เราก็ยก นี่หนูเปิดห้าก้อนแล้วนะพี่ใครจะเอาก้อนใหม่ก็พิมพ์ได้เลยนะ หนูเปิดห้าก้อนแล้วนะ จี สองหก เท่ากับจำนวนพี่โปรสี่สามเก้าศูนย์
สี่สามเก้าศูนย์
ปกติหกใบเทา ดึงสี่กลมมาชม ก่อนสี่กลม อันนี้เหรออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าก้อนนี้มันมีพี่เขาเอาไปแล้วค่ะ
เนี่ยกลม
นู่นเปล่านู่นเปล่าข้างล่างเปล่า
กลมกลมนี่เหลือ
ข้างล่างอ่ะเออเนี่ย เอาตัวเดียวกัน อันนี้เขียวเขียวเขียวโอ้ โอ้นี่สกัก เขาก็มีเอ่อ serial number นะ
อุสกาก็สวยนะ
สวยนะ เนี่ยเนี่ยอันนี้ลายอะไรอ่ะอันนี้ลายอะไรอ่ะอันนี้ลายอะไรอ่ะ อันนี้เราเรา เราได้ถ่ายอ่ะ
ถ่ายไปได้ไหม
คอมแบท
คอม
อะไรไม่รู้ จี สองหก เท่ากับจำนวนนะใครอยากได้ก้อนใหม่นะ โปรสี่สามเก้าศูนย์นะพี่ ไม่ติดได้ไหมอ่ะ อันนี้สีกลมอีกตัวหนึ่ง อ๋อนี่ก็เป็น
สีกรม แล้วไม่เธอยังไม่ถ่ายสีกรมเลย
อืมยังเลยอ่ะเอาเอาถ่ายถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถือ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  อยู่ข้างพี่ผู้ชายดึงสีกลมเมื่อกี้ตก หนึ่งตัวข้างสีกลมไม่ไม่แน่ใจพี่ไม่รู้ตัวไหนแล้ว สีนี้เหรอ ตัวไหนอะพี่ที่ตกไป
ไม่มี อันนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอุ้ย
อันนี้ก็ไม่กลมนะ
อืมเปิดสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นนะคะทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ อันนี้ปะ หนูก็ไม่รู้ละ พี่ขอตัวนั้นนะ
อันนี้เหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กระเป๋าเขียงมาพี่ดำอ่ะ
ฮะพี่ดำยกไปแล้วเหรอ
ยัง กระเป๋าเฉียง
ลายทหารสีเขียวๆ อ่ะยกต่อเลย พี่เดี๋ยวหนูยกให้นะหนูก็หนูก็ยกทุกตัวในกระสอบอยู่แล้วพี่ ยกทุกตัวในกระสอบ อันนี้เอี้ยมมา ชุดหมี ฝรั่งเศสนะเห็นเขียนว่าฟรานซ์ มาพี่ฟิล์มยกเลย พี่ดำมันจัดกระสอบคนเดียวนะ เอ็นดู แต่พรุ่งนี้ลานี่โดนด่าเลยนะ
<laughs> โดนแน่ๆ
พี่ดำบอกพรุ่งนี้ลาเนี่ย โดนด่าเลยนะ อันนี้ลายอะไรอ่ะ
เทเลซ้ายไหม
อันนี้ลายอะไรอ่ะพี่ พี่ทราบไหมอันนี้ลายอะไร
เก้าสองสี่
บางตัวป้ายมันเก่ามากเลยอ่ะ เก้าสิบสอง ซี พี่ดูป้ายแต่ละตัวเลย
เก่าถ้ามองไม่เห็นอะ
ใช่ โปรสี่สามเก้าศูนย์จ้ะ เสื้อจะออกมากกว่ากางเกงนะพี่ นี่ด้านใน อันนี้อันนี้พี่ฟิล์มยกยัง
ยังรู้ลายอะไรเหมือนกันนะ
ลายอะไรวะ
ช่วงหน้าได้เลย มันมีลายไทเกอร์ที่หายากกว่าไทเกอร์เขียว
เหรอ เก่าจริงนะแต่ละตัวนะ
ไทเกอร์สองกระสอบ
เนี่ยเยอรมัน
เนี่ยยังไม่เกิดเลยอ่ะ
เยอรมัน
เออ วันนี้กระเป๋าเฉียงสวยจัง กระเป๋าเฉียงสวยอะ เด็ดทั้งนั้นเลยอ่ะสี่สามเก้าศูนย์พี่นะต้นเดือนหนูจัดโปร เอาไปเลยพี่เอาไปเลยสี่สามเก้าศูนย์พี่จ๋า
คุ้มมาก
ตัวนี้ผ้าแปลก อุ้ย อุ้ยตัวนี้ลายอันนี้เขาเรียกอะไรอีกเนี่ย เอา พี่ดูผ้าตัวนี้ดิ มันเป็น เอาก้อนใหม่เอาเหอะพี่นี่หนูแบบห้าก้อนแล้วเนี่ยหนูเปิดเนี่ย
อีกสองกระสอบเดือนเจ็ด
พี่ฟิล์มเดี๋ยวพี่ขอถ่ายตัวนี้หน่อย
เนี่ยเก่ามากเลยตัวนี้
พี่อยากพี่อยากรู้ตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงถามเพื่อนแป๊บนึง
อย่างอื่นไม่ต้องเปิดแล้วเนี่ยเอาไว้เนี่ยเลย
ฮะ
อย่างอื่นไม่เปิดแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละดิ อย่างอื่นนี่วางด้านข้างก่อน
เราต้องสายตาพิจารณา
อ่ะก้อนต่อไปจะเป็นก้อนที่หกนะแต่เดี๋ยวหนูขอก้อนนี้ก่อนให้จบก่อน ตัวนี้นะ
อะไรเอ่ยตัวนี้
ทหารสี่เขาเรียกอะไรวะเชิ้ต ไฟเชิ้ตวินเทจ ตัวนี้จะเป็น ยูนิฟอร์มของทหารยุโรปตะวันออกฝรั่งเศสยุคหลังสงครามโลก
อืมโอ้โห
อืม ยุคหลังสงครามโลกนะนี่ Military โอ ดี Green เนาะชื่อย่อของเขา โอ ดี Green เป็นเสื้อวินเทจทหาร ใช่จริง
ไทเกอร์แดง
อืม
หายากกว่าเขียว
อ่ะ หนูยกให้ดูทุกตัวพี่ในกระสอบ เปิดสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นทุกตัวในกระสอบเลย เสื้อทำงานอ๋อเขาเรียกเสื้อทำงานใช่ไหม เออทหารนี่ก็มันก็มีทั้งทหารบ้านด้วย